เมื่อตอนเราเด็กๆนะครับ เราชอบขับรถมอเตอร์ไซค์ มีอยู่ครั้งหนึ่งเราไปกับเพื่อนห้าหกคน เพื่อที่จะไป บ้านลุง ลุงก็บอกว่าให้ไปเฝ้าบ้านให้แก แกไม่อยู่นะครับ เราเราเราก็ขับรถกันไปเป็นกลุ่มๆเนี่ยแหละ ขับไปเรื่อยๆฮะ เพราะว่าต้องเพราะว่าต่างอยู่ต่างอำเภอ แล้วก็มันมันจะไกล เราก็ออกกันไปมาสักเที่ยงบ่ายกินข้าวเสร็จเราก็ออกกันละ เราก็ต้องไปค้างด้วย ก็ขับไปขับไปแวะบ้างข้างทางบ้างอะไรบ้าง จน จนเราไปเจอ กับเอ่อ ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงคือเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มคน <laughs> ที่ที่เขากำลังเก็บผักเก็บไร่สวยงามนะเราเราก็ไปเดินดูเดินอะไรเนี่ยแหละ แล้วเราก็ขับเลยไปแล้วก็ไปที่ไร่เรา ในในขณะที่เราไปที่ไร่นะครับ สิ่งที่เราได้เจอ ได้เห็นก็คือในในนั้นเป็นดงกล้วย เราจะเข้าไปตัดกล้วยละ เราก็เดินดูในดงกล้วยดงอะไรดูในดงกล้วยมันกว้างมาก เนื้อที่เป็นร้อยไร่อะมีทั้งมะพร้าวมีทั้งพืชอะไรเยอะแยะเลย พอเราเข้าไป เรากับเพื่อนห้าหกคนมันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ในดงกล้วยข้างหน้า เสียงเหมือนคนเดินคนทำอะไรสักอย่างเราเอ๊ะมีใครเข้ามาเขายืนดูกันกับเพื่อน พอเข้าไปดูเข้าไปเห็นแค่นั้นแหละครับ โอ้โหตะลึง มันเป็นภาพที่ติดตามากเลยเป็นภาพผู้หญิงสวยผมดำใส่ชุดเขียว ยืนอยู่แล้วหันมามองทางเราแล้วยิ้มมุมนิดๆน่ะยิ้มน่ากลัวมาก ยิ้มสยดสยองอะแล้วผู้หญิงนั้นสวยมากที่สำคัญนะครับ ข้างหลังผู้หญิงคนนั้น มีกลุ่มผู้หญิงแต่งชุดเดียวกันห้าหกคนยืนรำยืนฟ้อนมือไม้นี่แบบงอโอ้โห มันน่ากลัวน่าสยดสยองมากกว่า สวยงามอ่ะ ในในขณะนั้นเราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแต่เผอิญเพื่อนมันได้สติมันรีบกระชากแล้วก็รีบวิ่ง เราทำอย่างเดียวคือวิ่งวิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดวิ่งชน ต้นกล้วยต้นกล้วยล้มหมดอะวิ่งฝ่าอะไรเนี่ยอะไรที่สูงกว่าเราเกินสองเมตรเราโดดข้ามได้หมดอะดงดงหนามดงไผ่เราวิ่งหมดวิ่งไปที่รถแล้วรีบขับออกมา ไม่หันหลังกลับเลยขับออกไป เลยออกไปข้างนอกไปเจอวัด ก็เข้าไปแวะในวัด พัก เป็นเด็กวัดคืนหนึ่ง ตอนเช้า ก็ขับรถกลับกันเลยทีนี้ไม่มาอีกเลยที่นี่ จนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งผมยังไม่ทราบมันเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้ว ยังไม่เคยกลับไปเยี่ยมเลย ก็ว่าจะกลับไปเหมือนกัน นะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ